มึงเอาตัวขี้โกงมาตบกูอ่ะมึง
โกงยังไงไอ้เหี้ยตัวกระโปงไอ้สัตว์
อืม
คอมโบโง่ใช่ไหมแล้วแมวเป็นเหี้ยชอบมาจ้อแจกูเนี่ย
อะไรนะแมวเหรอ่ะ
แมวเออ
no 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 ไม่ไม่อ้างแมวไม่อ้างแมว กูจะซัดมึงให้น่วมเลยเพื่อน
ก็ลองดูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดาวก็ลองดูก็ลองดู เฮ้ยหยุดดิหยุดดิหยุดหยุดมั่นใจดิ
เออกูมั่นหน้าเลยแหละเหี้ย
เออ โอ้ย อืมอืมอืม อืมเอ้ย เออเออ
งงดิเหี้ยงงดิกูก็งงกันแหละ
เออ อืม อืม อืมอืมอืมอุ้ย I am Batman อืมอืม อืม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 เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ เอา เออ
มันไม่มีท่าไอ้ตกพื้นไอ้เหี้ยเสียดาย
เอ้ย I am Batman เออ
มันไม่มีท่าตกพื้นไอ้สัตว์เอ้ยเสียดาย
เออ เออ อืม อืม
มันไม่มีท่าพื้นไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย อืม อืมนี่ไงสัตว์ นี่ไงเฟีย โดนอุ้ย
มันไม่มีท่าดังพื้นไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนอุ้ย อืม อืมอุ้ย อืมไปไหนไปไหน อุ้ย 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 อืมอืม บาทาพิฆาตอืม อุ้ย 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 ขี้โม้ขี้โม้ไม่จริงไม่จริง อุ้ยลูกบาสมึงขี้โกงมากอ่ะโอ้ย ฮู้ I am Batman โอ้ยโอ้ย อืม
โดนลูกบาศไอ้เหี้ย
อืม
Justice will come for you.
เล่นมามากพอแล้วเพื่อน อืมอืมอืมเล่นมามากพอแล้วเพื่อนอืม
ไอ้เหี้ยมันไม่มีท่าเนี่ยท่าลงพื้นอ่ะ
เอ้ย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 
เสียดาย อ่ะ กูลองอีกรอบนี้ rematch
ลอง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  ลอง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  เออ ไม่เข็ดไม่เข็ดเอาอีกอ่ะได้
อ่าตัวเดิมไปแหละ ไอ้เหี้ย มันไม่มีท่าลงพื้นอ่ะ
เออ I am Batman อืมรอกันรอกัน
Bring it on.
เย็ดเย็ด
Farming.
อืม โดนอืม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 อุ้ย อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  อืม อืมอืมอื
เหี้ยทำไมไม่มีท่าลงพื้นวะไอ้สัตว์
ม เออ
Just gotta stay focused.
นี่อะปลาดาวกระจายอืมอืมถีบต่อยปัด ปัด ปัด ปัดปัด ปัด ปัด ต่อย ต่อย ต่อย
มันไม่มีท่าลงพื้นไอ้เหี้ย
ต่อย
มึงดูมันสิเหี้ยกูลงพื้นไม่ได้ไอ้สัตว์
เออ I am Batman
กูง้างมันไม่ลงให้ไอ้เหี้ย
โอ
ไอ้สัตว์
้ย
Never had a doubt.
I am Batman
ไอ้เหี้ยคอมโบโง่อยู่หมายแบทแมน
เขา เมื่อเขาบอกว่าเออเออ
เดี๋ยวกูเอาไอ้เหี้ยกล้วยมาเล่นเดตาหน้า
ไม่เข็ดไม่เข็ดแล้วไอ้กล้วยไอ้กล้วยตัวกากไอ้เหี้ย มึงเชื่อกูดิกูเอาไว้เล่นแพ้มันยี่สิบกว่าตาละ สู้ใครไม่ได้เลย
เหี้ยทำไมตัวมันมันตัวสมองตาย
กูกูพยายามแล้ว อืม
ไอ้เหี้ยแต่คือมึงแม่งไม่มีท่าลงพื้นเสียดายไหมแหละ
จริงเหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยฮึบอุ้ย อืมอืมระเบิดควันไอ้สัตว์
Stay sharp.
โอ้ย อืม อุ้ย หยอก อืมอืม อืมแบทแมน แบทแมน แบทแมน วู้ฮู้ Rider Kick อืมอืม อุ้ย อืม อืมอุ้ย
อะไรกูวินไว้
อืมโอ้ย เฮ้ย โอ้ย อืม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 
Need some cover.
อืม อืมอืมอืม ไ I am Batman โอ้ ซูเปอร์ฮีโร่ไข่ตุงไงน้อง โอ้ย อืม โอ้ย เฮ้ยแตกเลย อืม โอ้ย
Just like on T V. Got you.
เฮ้ย ไม่จริง
กูก็ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันเลยเหี้ยตอนเนี้ย
อืม ไม่จริง ไอ้เหี้ย เก่งเหรอ อืม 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 อืมเตะ อืม <laughs> I am Batman
อ่ะเดี๋ยวกูลองเอาไอ้มันเป็นตัวหน้านี้ได้ป่าวะ
เออ
Barely broke a sweat.
หรือมันเปลี่ยนไม่ได้ปะ
ต้องออกต้องออกก่อน เออ I am
อ๋อต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนตรงนี้
Batman
เดี๋ยวกูลองกล้วยดิ
หลังกล้วยอ่ะ กูเอาชักกี้มาก็พอมั้ง มือชักกี้เนี่ย อืมชักไอ้ มึงเจอไอ้หนุ่มพลัง บาทาพิฆาตแน่
เสียดายตังค์เลยสัตว์เลบอนนะเฮียไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนโกงมาเยอะ
อืมต้องเหนือสิตัวมันขี้โกงเกิน
ใช่ไง
เออ หวังเล่นตัวขี้โกง
ก่อนกูมูเซิร์ฟไอ้เฮียเล่นยังโกงอยู่เลย
ฮัลโหลไอตัวกากไงกูไม่แพ้หรอกอืม โอ้ย อืมมาดิอุ้ย อืมมาดิ เออมาดิ อืมหือ อุ้ยอุ้ย
เฟีย
นี่ไง
ว่าว่า
มึงเล่นเกมอะไรกันวะ
มัลติเวิร์สครับพี่
มาดิพี่พี่ไปเล่นด้วยกันดิ
มันสนุกขนาดนั้นเลยวะกูนั่งฟังพวกมึงเชียร์กันมานานแล้ว
อ๋อไพ่พี่ผมตบมันอยู่ไงพี่ผมเลยสนุก
เกมมันเกมมันยาวอ่อนพี่
<laughs> มันโดนผมตบมันก็ไม่สนุกดิพี่ อืม อืม โอ้ย
มันทำได้
แนวอะไร
มันเป็นแนวแบบต่อสู้แบบบาวพาร่าครับพี่
ทีเอส
แต่แมดบอย
อ๋อ
อืม บาทาพิฆาต
เอ๊ะ
บาทาพิฆาต
เดี๋ยววะน่ะเฮียมันเดือดขนาดไหนไอเฟีย
อุ้ย
stream ให้กูดูดิ
โอ้ย
ขอเวลานอกขอเวลานอกกด
จะตายวะ
stream ให้กูดูดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ่าเวลานอกเวลานอก
มัน ขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮีย
ไอสัตว์เอ้ยมึงกูกูแท็บจอแป๊บนึงมึงเตะกูเลยเหรอไอ้เหี้ย
อะไรขนาดนั้นน่ะ
อืม
เออ
โอ้ยคิโมคิโม
กล้วยไอ้เหี้ยพลังกล้วยไอ้สัตว์
โอ้ย อืม
ไอ้สัตว์ได้ต่อยดาบกูไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ยแค่ตัวถือกูไปชาร์จพลังไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย อ
เวียกูซื้อืเกมไอ้นี่มา
ม อืม อืม อุ้ยอะไรอะท่าอะไรวะ ไม่เคยเจอ อืมเป็นไง อุ้ย ไป คิโมคิโม อืมอืม เอ้ย
เฮียมัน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 ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืมไม่ปั่นหัว
เออ
อืม เดี๋ยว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 เอ้ยจุกจุกจุกเอาเบอร์เกอร์กูไปเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
กูหลบได้
เฮ้ยไอสัตว์หลบเหรอ
เจอนี่ด้วยเหรอ
หลบทำไมมึงหลบทำไม หลบเหรอ เบิกอุ้ยเฉย มึงแค่มีหอกคล่องแคล่วมึงจะรอดเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ยเหี้ยเว้ย
หนีก่อน
นี่
กูสมาธิก่อนนะ
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไอ้สัตว์
เฮ้ย อืม อืมไอสัตว์ อืม
เฮ้ยมึงได้ไง
อืม อืม ตายเลย
บินเลยสัตว์
อืม
ฟรี
ชาร์จก่อน อืม
เฮียเอาเอา
อืม
เฮีย ตีกัน
อืม
หลายตัวมีมีหลายตัว
โอ้ยเหี้ย
ได้ดิ สู้กันได้วะ
ใช่พี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงตามมาปั่นเลยเหรอ
มึงดูถูกพลังกล้วยไอ้เหี้ย
พลังคุยเลยมึงมานี่มาเอาตีนกูไปแดก เออ
บินไหมไอ้เหี้ย
เอ้ย match point ป่ะ มึงคิดมึงชาร์จพลังเป็นคนเดียวเหรอ
กูแค่กล้วยไอ้สัส
อืมอืม
กล้วยไม่มีขโมยกล้วยนะ
อืม อืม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  อืม มัดยองชุน
ลงทุนอะไรไอ้เหี้ย
มุย อืม อืม
เออเกือบบินเกือบบิน
อืม เกือบ เกือบวินเหรอ
เดียนเว
เออ
อย่างน้อยกูก็มีกล้วยไอ้เหี้ย
เออกูเป็นกังฟูวะ
กล้วยสองตัว
กูเป็นกังฟู ชักกี้เป็นกังฟู
ไอ้เหี้ย กูอยากได้ skin มันอะ
เออ ไม่เข็ด <laughs> ไม่เข็ด
เออ
อืม
นะไอ้เหี้ยตัวโง่ๆเลยหมา
นี่ชวนชวนพี่เขามาเราจะเล่นทีเดียวสามคนเลย
เออ
แล้ว tutorial อยู่แบบ
ไอ้พี่ก็ tutorial กัน
โอเคโอเค
กูขอ tutorial แป๊บ
อ๋อไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงได้รู้จักคำว่าหมา
ไอพี่บอกบอกพี่เขาดิ บอกพี่เขาดิไม่มีการออมมือสำหรับผู้เล่นใหม่
เออถ้ากูชนะเนี่ยกูกูให้มึงด่าเลยหมายัดแม่
เออ